อยู่กันใน Minecraft เอาชีวิตรอด 1.21 รอบนี้ก็จะกลับมาทำจริงๆแล้วเนาะ อาจจะมีเบื่อบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามจะไม่ทิ้งเนาะ เตรียมสร้างโลกใหม่กันเลย เกิดที่ไบโอมซาวาน่า ตัดไม้กันก่อนเลย โอ้โห ถ้ำมืดมาก เราคงไม่ขุดหินจากตรงนี้หรอกมันอันตราย ตังขอนอกเรื่องนิดนึงเนาะ ก็คือว่า ระหว่างที่ตังเรียนสายอาชีพอยู่เนี่ย ตอนทำข้อสอบเนี่ย รู้ไหมกลางภาคต้องผ่านกี่คะแนน ต้องผ่านต้อง 16 คะแนน <laughs> เสียงไปแล้วหนึ่ง ก็ช่วงนี้ฝนตกบ่อยเนาะ แล้วแบบเราก็เป็นหวัดแล้วไง ก็คือเนี่ยมันแบบต้องผ่าน 16 คะแนนเนาะ ก็เป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยทำไมต้องเอาเยอะขนาดนี้ <laughs> ถามว่าตังเรียนเกี่ยวกับสาขาอะไรเหรอ ก็เป็นสาขาการตลาดเนาะ ถามว่าเรียนที่ไหนก็ขอไม่บอกแล้วกัน <laughs> เก็บไว้เป็นความลับ มาเลย อุปกรณ์ของมันต้องมี ดาบ ขวาน โชเวล อู้ เอามาให้พร้อมทุกอย่างเลย ฆ่าทิ้งเลย Minecraft มันโหดร้าย เราอยากอยู่ตรงแถวๆที่มันมีทะเลทราย เพราะเราเป็นคนชอบอะไรที่มันอยู่ติดทะเลทราย เป็นคนที่ชอบใช้กระจกในการก่อสร้าง บอกเลย ไม่ว่าจะก่อสร้างอะไรเนี่ย กระจกนี่แบบโอ้โห ผ่านจังแบบถล่มทลาย แสนนี่แบบโลกหนึ่งนี่ขุดเป็นแสนๆก้อนละมั้ง <laughs> วันแรกสิ่งที่จำเป็นเลยก็คือขนแกะ สัก3อันอย่างเงี้ยจำเป็นมาก เพราะว่าเราคงไม่อยู่หรอกตอนกลางคืน monster ตัวอื่นเนี่ยเราสู้ได้ทุกตัวยกเว้น skeleton skeleton คือแบบน่ากลัวมาก damage คือแบบ damage แรงอะเข้าใจไหม โอ้โหเราอยู่นี่ <laughs> นึกว่าขนแกะหาย skeleton เป็นอะไรที่น่ากลัวมาก เพราะว่าการยิงธนูของ skeleton เนี่ยเป็น damage ที่ค่อนข้างจะรุนแรงเนาะ แล้วมันแบบเหมือนมันเข้าถึงตัวยากด้วยอะ ซอมบี้แมงมุมอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ ส่วน creeper มันก็มีเทคนิคการต่อสู้กับ creeper อยู่เนาะ ก็ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ ถามว่าน่ากลัวไหมเหรอ ก็น่ากลัวตอนเราเผลอหรือว่าตอนเราแบบไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดเรารู้แล้วก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่หรอก creeper เดี๋ยวนะ ความปลอดภัยต้องมานิดนึง จะบอกว่ารอบนี้เป็นรอบที่2ที่เราอัดนะ เพราะรอบแรกเราตายไป <laughs> เราโดน skeleton ยิงตาย เราถึงบอกไงว่ามันน่ากลัว <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะแรงอะไรขนาดนั้น เพราะว่าเราชินกับโลกเอาชีวิตรอดที่มีชุดเกราะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ชินกับตอนที่ไม่มีชุดเกราะ ก็เลยรู้ว่า skeleton เนี่ยมันแรงมาก ที่ตายเพราะโดน skeleton ฆ่าตายล้วนๆเลย ตายคืนแรกด้วย รอบแรก แต่พูดถึงพื้นที่ซาวาน่าตัวนี้มันก็น่าอยู่นะ แบบเป็น feel แบบเป็นที่ราบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีภูเขาแบบเอาไว้แบบทำสะพานติดต่อกันอะไรอย่างเงี้ยมีหลายลูกคือแบบ ก็น่าอยู่นะถ้าเกิดสร้างเมืองก็น่าจะแบบเป็นอะไรที่สวยนะ แต่คือแบบมันไม่มีทะเลทรายเงี้ยแล้วเราเป็นคนที่แบบต้องการทะเลทรายเพราะเราอยากใช้กระจกเยอะๆต้องแวะเก็บอ้อยด้วยช่วงแรกๆอ้อยเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยเนาะ หูยมีฟักทองให้เราด้วยอุ้ยคือดีคือดี ฟักทองเนี่ยมีประโยชน์มากเลยเนาะ ถ้าเกิดใครที่ดูตังมาตั้งแต่แบบช่วงแรกเนี่ยจะรู้ว่าเราเป็นคนที่ชอบใช้โคมไฟฟักทอง เพราะว่ามันแบบ มันราคาถูกกว่า glowstone แล้วก็ความสว่างเนี่ยเทียบเท่า glowstone เลยก็คือดีมากๆเลย หุยเดี๋ยว แมนโกฟ oh my god ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยไม่เคยอยู่ในแมนโกฟเลยไม่ชอบความที่เป็นป่าลุงลัง เช้าแล้วโอเค เดี๋ยวนี้มันบอกกันนะว่าเช้าวันที่1อะไรอย่างเงี้ยคือแบบดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะเพราะว่าเมื่อก่อนมันไม่มีบอกอะก็ทำ100วันลำบากนิดนึง แต่ตอนนี้ก็มีบอกแล้วก็ดีขึ้นอะ แล้วเมื่อก่อนไม่บอกทำตอนนั้นตัดคลิปยังไงก็ประมาณว่าแบบ ดูท้องฟ้าเอาว่าตอนมันมืดหรือว่าตอนกลางคืนอะไรเงี้ยแล้วก็นับจากท้องฟ้าเอา ง่ายๆนั่นไงฝัด แต่เหมือนจะ เดี๋ยวดูนะเอาอันที่มันเก็บง่ายๆหน่อยสิ ไหนอ้าว ทำไมมันถึงไม่ drop เดี๋ยวเราต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติม structure ที่ดีที่สุดในเกมนี้ หมู่บ้านวิลเลจเจอร์ ดีที่สุดเพราะอะไรเพราะว่าแค่เจอหมู่บ้านเดียวคุณก็จะสามารถ full ทรัพยากรได้ จากการแลกของกับชาวบ้าน แล้วก็มีของให้ปล้นส่วนใหญ่จะเป็นพวกอาหารที่เอาไว้ดำรงชีวิตในช่วงแรกๆ ต้องการเอาบีทรูทกลับไปด้วยนิดนึง ไหนดูซิของในกล่องโอ้โห เอาอะไรได้เอาช่วงนี้ ตอนนี้ช่วงแรกอยู่ มีอะไรก็เอาไปเถอะ ขออันนี้ไปด้วยแล้วกันเตาปรุงยา น่าจะไม่มีละ โอ๊ย เผลอไปตีชาวบ้าน Iron Golem เดี๋ยวเหมือนเขาไม่เห็นนะ โอเค Iron Golem ไม่เห็น ไปดีกว่าไม่อยู่แล้วหมู่บ้านนี้ เราเห็นอะไรผ่านตาเราก็ฆ่าทิ้งแค่หมดนะเราอย่าเก็บไว้ <laughs> Minecraft มันคือเกมโหดร้าย ใครบอกว่า Minecraft คือเกมแบบสร้างบ้านใสๆอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ใช่นะ คือเกมโหดร้าย ยึดบ้านชาวบ้านอยู่ขังชาวบ้านไว้แลกของ เอา iron golem มาฆ่าเล่นเอาเหล็กฟรี อู้หลายอย่างสารพัดความโหดร้ายใน Minecraft มีแตงโมก็เก็บมาด้วยแล้วกัน ดูซิเราเจออะไร วัดป่า เดี๋ยวขุดบล็อกขึ้นไปก่อน อึบอึบ โอเค อ้าว ตรงนี้ก็มีทางขึ้นดีกว่า ไม่เห็น ของน่าจะอยู่ข้างล่างแต่ทำไมมันมืดจัง ไม่ค่อยไว้ใจเลย มีถ่าน โอ้ มีถ่านอยู่ โอเค เดี๋ยวก่อนนะ หา stick ก่อน แล้วก็เป็นท็อต โอเค ไม่ไว้ใจความมืด เพราะว่า กลัวว่าจะแบบมี creeper มาบุ้มอะไรเงี้ย แล้วเรามองไม่เห็น อุ๊บ กับดักไม่แรงมาก ขโมยไปเลยแล้วกัน เผื่อได้ทำฟาร์ม แล้วก็มีสมบัติ เหยียบเลย ว่ายิงไม่โดน โอ้ ทองเหล็ก แค่นี้ก็คุ้มแล้ว เอาไอ้ dispenser ไปด้วย เอาไปทำฟาร์ม แล้วก็จะมีอีกตัว มีสมบัติอีกที่หนึ่งใช่ไหม อยู่ตรงนี้นี่ แซะเลย แซะเครื่องกลเลย เห็นไหม อุ้ยลายชุดเกราะ ของดี ของดี เดี๋ยวเราจะเอา ไม้ไผ่มาด้วยเนาะ เดี๋ยวเราหาอย่างอื่นใส่ ข้างบนชั้น2ไม่น่ามีอะไร โอเค เดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อเลยเนาะ ชอบการสำรวจโลกแบบนี้มากเลย ทำให้เกมดูสนุกขึ้น ชอบอะ ดูเหมือนว่าจะสุดแล้วนะทางนี้ คือจะเอาไงดีอะ จะข้ามทะเลไหมหรือว่า จะไม่ข้าม แต่เราข้ามทะเลเราก็แบบ ทุกคนเราลืมกดอัดคลิปอะแล้วเราข้ามทะเลมาแล้วเนาะ เราข้ามทะเลมาเจอซาวาน่ากับแบดแลนด์แล้วก็ทะเลทรายติดต่อกันเนาะแบบอยู่ติดกัน บอกเลยว่ามีแบบทรายใช้แบบไม่จำกัดแน่นอน คือแบบ ชอบมากเลยเวลาอยู่ในพื้นที่แบบนี้แบบ มีกระจกใช้ไม่จำกัดอะไรเงี้ย แล้วก็แบบ badland แบบภูเขาเทอราคอตต้าสวยๆอะไรเงี้ยคือชอบมาก แต่ก่อนอื่นขอถิ่นที่อยู่ก่อน ตอนนี้ ขอแบบ ช่องเล็กๆไว้สำหรับเป็นฐานทัพหน่อย เราตัดสินใจแล้วเนาะว่าเราจะอยู่ที่นี่ โอเค ระหว่างที่เราทำบ้านหรือฐานที่อยู่ของเราหรืออะไรก็ช่างที่เราจะอยู่เนี่ย เราขอเมาส์อะไรนิดนึงนะ เรื่องในส่วนของเรื่องเงินดิจิตอลเนี่ย ซึ่งเราอายุครบ 16 ปีแล้วเนาะ แต่ว่าลืมลงทะเบียน ก็เลยอดไปเลย แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มันยังลงทะเบียนได้อยู่ไหม คือแบบถ้าเกิดได้มาก็ดีอ่ะ ก็แบบ ช่วยในชีวิตประจำวันได้เยอะเลย เพราะว่าตอนนี้แค่ ค่าเทอมทางบ้านก็แบบไม่ค่อยไหวแล้ว ค่าเทอมของโรงเรียนเราประมาณ 16,000 บาท โอ้โห ทำไมมันเยอะจัง แต่คือมีรัฐบาลช่วยมั้ง ช่วยไปครึ่งหนึ่งอะ ทางบ้านเราก็เลยจ่ายแค่ประมาณ 8,000 บาทเนาะ ซึ่งถ้าเกิดทางบ้านเราจ่ายประมาณ 16,000 บาทอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบโอ้โห ตายแน่กูแบบอยู่ไม่ได้แน่ กูบอกเลย อยากทำคอนเทนต์แบบ vlog ไปวิทยาลัยอยู่เหมือนกัน แต่แบบ ไม่กล้าทำมา คือแบบกลัวแบบเดินไปพูดไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบคนในวิทยาลัยเห็นอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบอายเขาเข้าใจว่า แต่ตั้งแต่ตังมาเรียนที่เนี่ย น้ำหนักตังขึ้น <laughs> เพราะว่าแบบของกินมันอร่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกินเยอะ ก็เลยน้ำหนักเพิ่ม <laughs> คือแบบ ไม่เน้นอะไร เน้นการกิน <laughs> เพราะที่เก่าเนี่ย คือแบบทุกคนก็รู้นะว่าอาหารฟรีเนี่ยรสชาติมันเป็นยังไง อาหารโรงเรียน <laughs> ก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้ว แต่ไม่พูดแล้วกัน ถามว่าเราเรียนโรงเรียนแบบไหนก็จะเป็นวิทยาลัยสายอาชีพเนาะ เป็นสังกัดเอกชน ขอพูดถึงเกม Minecraft หน่อยเนาะ ก็คือเรื่องฟาร์มเหล็กเนี่ย คือ ตังเห็นฟาร์มเหล็กที่เขาทำกันใน Minecraft Java เนี่ย คือแบบ โอ้โห อลังการมากเลย คือแบบ ฟาร์มเหล็กของ Minecraft Java เนี่ย ได้เปรียบของ Minecraft Bedrock เนาะ เพราะแบบ Bedrock อะคือมันใช้งานได้แค่แบบ ทีละ2ฟาร์มอะ เข้าใจไหม แต่ Java โอ้โห ใช้งานได้ทีแบบหลายๆฟาร์มอะ คือแบบมันเป็นอะไรที่ต่างกันเยอะ แต่ว่าทำไมตังชอบสร้างฟาร์มเหล็กที่มันแบบ คือแบบชอบสร้างฟาร์มเหล็กหลายๆฟาร์มอะไรเงี้ย เพราะว่าแบบอยากให้มันอลังการเฉยๆไม่มีอะไรหรอก ฟาร์มมันจะมีรูปแบบของมันอะ เช่น ฟาร์มเหล็กมันก็จะมีแบบ เช่น ฟาร์มเหล็กที่แบบใหญ่เกินไป หรือฟาร์มเหล็กที่แบบพอดี แบบพอดีก็ประมาณแบบ 1ฟาร์มก็พออะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบใหญ่ก็ประมาณ2ฟาร์มเนาะ ถ้าเกิดเป็น Minecraft Bedrock อะ แต่ถ้าเกิดเป็น3ฟาร์ม 4ฟาร์มอะไรเงี้ย เนี่ย อันนี้คือเริ่มใหญ่ไปแล้วเนาะ นอกจากจะแบบ4ฟาร์มแล้วเอาผู้เล่นมายืน AFK คนละ2ฟาร์มอะไรเงี้ย คือแบบเนี่ยคือได้ คือแบบได้เหล็กเยอะเลยแหละ ฟาร์ม slime ก็เช่นกันเนาะ ถ้าแบบ1 chunk อะก็แบบพอดีพอดี 2 chunk ก็คือแบบใหญ่ ถ้าเกิด3 chunk อะไรเงี้ยก็เริ่มใหญ่เกินไปแล้วเนาะ ก็เริ่มแบบไม่รู้จะสร้างไปทำไม สิ่งที่อยากให้ Minecraft bedrock พัฒนาเหมือนใน Java คือใน Java เนี่ยคือแบบมันสามารถแบบใส่ไอเทมลงกล่องได้แบบรวดเร็วเนาะแบบแค่คลิกไอเทมชิ้นเดียวกันเนี่ยมันก็ใส่ลงกล่องได้แบบ โคตรเร็วอะ แล้วดู bedrock ทำสิต้องจิ้มทีละอันอย่างเงี้ยคือแบบเสียเวลาเข้าใจไหมเวลาขนย้ายของอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบขี้เกียจขี้เกียจ ตอนนี้ตังคิดว่าแบบ จะต้องทำ100วันให้ได้จบสักอันหนึ่งแล้วเพราะว่าอันนั้นแม่งก็ไม่จบคือแบบกูเป็นคนที่ทำอะไรไม่จบสักอย่าง เฮ้ยกูที่ท้อเลยแบบต้องเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งเลยแบบเป็นคนแบบเนี้ย รู้จะแก้ยังไงแต่ว่ารอบนี้แบบต้องตั้งเป้าหมายกับตัวเองนะว่าต้องทำ100วันให้จบให้ได้ แต่ขึ้นอยู่กับว่าจะเป็น100วันอะไรเนี่ยสิ <laughs> คิดว่าแบบอยากเอาแบบ basic basic ก่อนอย่างเช่นเป็น100วันในโลกปกติแบบไม่ทำฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบไม่ทำฟาร์มเลยอ่ะ เผื่อหลายคนไม่เข้าใจนะอย่างเช่นถ้าอยากได้ gunpowder อย่างเงี้ยห้ามทำฟาร์ม creeper ต้องล่า creeper อย่างเดียวอะไรประมาณเนี้ยเข้าใจยัง มีอีกอย่างนึงอย่างเช่นถ้าอยากได้เหล็กอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องหาขุดเหล็กเอาห้ามทำฟาร์มเหล็ก ก็แบบตัวอย่างก็จะประมาณนี้เนาะอาจจะต้องเป้าหมายใน100วันว่าแบบประมาณว่าต้องตีมังกรให้ได้อะไรประมาณเนี้ยอาจจะแบบทำให้สนุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมเสียงมันแบบนี้ไม่สบายอยู่ และอยากทำคลิปก็เลยมาทำ หรืออีกอย่างหนึ่งที่คิดว่าจะทำเป็น100วันก็คือ100วันแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ แบบพื้นที่ราบอะพื้นที่ว่างเปล่า แบบไม่มีอะไรเลยอะ แบบเริ่มต้นมาแค่ bonus chest อันเดียวอะ แบบนั้นก็น่าสนใจ แต่คือแบบตอนนี้คืออยากเล่นหลายแบบมากอยากลองเล่นแบบ mod เหมือนกันนะแต่คือแบบ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยใช่แนวเท่าไหร่อ่ะคือเราชอบ Minecraft เอาชีวิตรอดแบบนี้มากกว่าไม่รู้ทำไม ถามว่าเล่นแบบ mod ได้ไหมก็เล่นได้ คิดว่า world เนี้ยเราอยากทำอะไรหลายๆอย่างเนาะ ในสิ่งที่เรายังไม่เคยทำใน Minecraft เอาชีวิตรอดเลยเนี่ยก็คือฟาร์ม guardian เนาะ คืออยากลองทำดูนะคือแบบดูเหมือนแบบมันน่าสนใจดีอะได้ primarine มาก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นอะไรที่โคตรจะสวยเลย ฟาร์ม guardian เนี่ยมีหลากหลายรูปแบบเนาะเราจะแบบทำเป็น soul sand สูบ guardian ขึ้นไปฆ่าข้างบนอะไรเงี้ยก็ได้ แบบไม่เอาน้ำออกอะแบบประมาณว่าแบบ ตั้งเป็นแบบป้อมปราการไว้เลยข้างบนแล้วก็ ทำเป็นท่อ soul sand สูบขึ้นไปฆ่าข้างบนนะคือแบบแบบนี้ก็แบบนี้ก็น่าสนใจนะคือแบบดูไอ้นี่ดีอะ ดูเขาเรียกว่าอะไรอะดูแบบมีความคิดสร้างสรรค์ดี อู้ตรงนี้ เหมือนจะเป็นถ้ำเนาะเดี๋ยวลองดูก่อน อู้มี creeper กับ skeleton มา สู้กับ creeper นี่ไม่ใช่เรื่องยากหรอกมา ค่อยๆตีแล้วก็ถอยไม่ให้เขาระเบิดแค่นี้ก็จบ โอเคได้ gunpowder มาฟรีๆ ส่วน skeleton ก็หนีไปไหนแล้วนะ ต้องตามไปฆ่า เผื่อได้กระดูกอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเอามาเร่ง เพราะกระดูกมันก็จำเป็นอยู่ นั่นไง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  ตาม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  เดี๋ยวนะ โอเค น่าจะไม่อันตรายเท่าไหร่หรอก แค่ skeleton ตัวเดียว อู้คือนั่นนี่เกือบโดน เดี๋ยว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  โอ๊ย มาแล้วเหรอ ทำไมแดดไม่เผาวะ เออ นั่นแต่อยู่ใต้ต้นไม้ โอ๊ย ไอ้เหี้ยจะตาย เฮ้ย ไอ้ โอ้โห เกือบตาย นี่ไงต้นคลิปเราถึงบอกว่า skeleton มันน่ากลัว ดู damage สิ damage แรงมากแล้วเข้าถึงตัวโคตรยาก เอามาก่อนเลยต้องการรีเลือดโดยด่วน เมื่อกี้เราเห็นเหล็กตอนที่เรา fight กับ skeleton เดี๋ยวเราจะไปเอา เราบล็อกทางเลยไม่ให้มีอะไรทั้งนั้น เดี๋ยวทำบ้านให้เสร็จดีกว่าเนาะ สิ่งที่จำเป็นมากที่สุดในตอนนี้ก็คือ ถังน้ำ ทำแปลงปลูกอ้อยเนาะ ทำแปลงปลูกอ้อยไว้แบบชั่วคราวก่อน เอาอ้อยมาปลูกให้เรียบร้อย เหมือนจะไม่มีอะไรทำแล้ว อยากให้คลิปมันยาวกว่านี้งั้นก็ลงเหมืองกันดีกว่า เราต้องการไม้ในจำนวนที่แบบโคตรเยอะเลยแหละ อุ้ยมีซอมบี้ มาเคลียร์ตัวเลย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวลูกซอมบี้ ต่อบล็อกก่อน เอา ต่อ อุ๊ยเอ๊ะผมไม่ทันนะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ โอ้โห ที่เหลือก็ถูกแดดเผาหมดเลย ตีไม่ถึง ลดลงมา1บล็อก มา มา ทำไมมันถึกจัง ตาย เดี๋ยวเราจะ AFK เนาะ ระหว่างรอไม้เผา ทางลงเหมือง อย่าได้แบบความสวยงาม โอเค เสร็จแล้วที่ใช้หลังคาเป็น slab เพราะว่า monster เนี่ยไม่สามารถเกิดบน slab ได้เนาะ บันไดไม่พอก็ให้มันรู้ไปอะเอาแบบเยอะๆเลย แบบ เวลาเรา craft น้อยอย่างเงี้ยมันจะไม่พอเว้ย พอเรา craft เยอะเนี่ยมันก็จะกลายเป็นขยะ AFK เสร็จแล้ว โอเคมา ไปกันได้เลย เริ่มจากการดิ่งลงไปแบบนี้เลย บอกเลยว่าจากประสบการณ์ขุดแบบนี้มาเป็นร้อยครั้งไม่เคยตาย วู้เจอถ่าน เหอ ขุดนานขนาดนี้แล้วนะ เพชรยังไม่ออกมาอีกเหรอ ไม่ใช่แค่เพชรที่ไม่ออกมานะ คือไม่มีอะไรออกมาเลยนอกจากเหล็ก คือแบบโอ้โห แล้วเหล็กออกมาก็แบบออกมาไม่ได้เยอะด้วยนะ แล้วคือแบบที่ขุดมาเนี่ยเจอแต่บล็อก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 ล้วนเมื่อกี้เราไปหาข้อมูลมาเกี่ยวกับการขุดเหมืองใน Minecraft เวอร์ชัน1.21 ก็คือแบบมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะในข้อมูลเกมอัปเดตอะแต่คือมันดูแปลกมากเลยนะ เพราะมันไม่เจออะไรเลยอะ งงอะ เราหมด pickaxe ไปประมาณหลายด้ามแล้วเรายังไม่ค่อยเจออะไรเลยอะ EP นี้น่าจะแบบ ไม่ค่อยไหวอะกับการขุดเหมือง อู้ lapis โอ้ยเจอแล้วสักแร่ โอ้ได้แค่ lapis เอง มีแค่นี้จริงเหรอ แต่คือแบบ ไม่เคยรู้สึกถึงอะไรที่ช้าขนาดนี้มาก่อนเลยในการขุดเหมือง ก็คือแบบ ที่ขุดมันขุดช้าด้วยแหละ แล้วแบบ เราชินกับอะไรที่มันเร็วๆ เข้าใจไหมแบบ Enchant Efficiency ระดับ 5 คือแบบมันชินมากกว่า อันนี้มันไม่ค่อยชินเลย เพราะเราไม่ได้เล่นแบบนี้นานแล้ว ทอง มีทุกอย่างยกเว้นเพชร อันนี้เราขุดที่ Y 54เนาะ ถ้าเกิดจะขุดที่ Y 59เนี่ย ส่วนใหญ่จะเจอแต่ลาวาไงเลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ สรุปก็คือได้แร่มานิดๆหน่อยๆ ยกเว้นเพชร แถวนี้เหมือนเราเห็นหมู่บ้านอยู่นะ เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆก่อน นี่ไงหมู่บ้าน โอ้โห แถวนี้คือดีนะ คือแบบมีครบทุกอย่างเลยอะ มีทั้งหมู่บ้าน มีทั้งทะเลทราย มีทั้งไม้ให้ใช้ โอ้โห คือแบบ ครบครันอะ ลงเอื้อ โอ้โห เจ็บอยู่นะ อย่างนี้การทำฟาร์มเหล็กก็ไม่น่าเป็นห่วง เพราะว่าหมู่บ้านอยู่ใกล้ขนาดนี้ เราจะยังไม่ตี iron golem นะ เราจะให้เขาอยู่กับชาวบ้านก่อน เขาจะได้แบบชาวบ้านจะได้ปลอดภัย ไหนมีกล่องไหม ไม่มี แล้วบ้านหลังนี้ล่ะ ต้องมีแล้วล่ะ ไหนสิ อุ้ยมี โอ้โห เสียงมี อุ้ย มี emerald ด้วย โอเค สวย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  เอามาเลย สรุป pillager หรือผู้เล่นที่เป็นโจร โอเค สำหรับวันนี้ก็น่าจะได้ประมาณนี้เนาะ ใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Tm thai gamer ด้วยเนาะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ จะพยายามลง Minecraft เอาชีวิตรอดเยอะๆนะ